สวัสดีครับ พบกับชาญเรื่องช่างโดยชาญเฉลิมสิทธุเสนนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ BMW F10 นะ เอ่อเครื่อง N ห้าสิบสอง นะครับ สามพัน ซีซี นะ เดี๋ยวจะมาทำการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ คันนี้เดี๋ยวผมต้องทำอีกหลายอย่าง นะ เกี่ยวกับงานสารหล่อลื่นทั้งหมดนะครับ ก็จะมีอะไรบ้าง ตัวแรกที่ทำก็จะเป็น เอ่อเรื่องของน้ำมันหล่อลื่น ก็คือน้ำมันเครื่องนะนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะมีอีกหลาย ๆ อย่างนะครับ ตามกันมานะวันนี้เอาเฉพาะเรื่องน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ ว่าจะต้องทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเชิญ รับชมติดต่อเนื่องกันไปนะครับ เอาละเริ่มต้นก็ก่อนจะถ่ายน้ำมันเครื่องใช่ไหมก็จะมีเจ้ากรองฝากรองน้ำมันเครื่องนะครับ เครื่องมือที่ใช้นะฝากรองน้ำมันเครื่องนะ นะครับเอ่อขนาดมันก็จะเป็นเอ่อ เท่าไหร่เบอร์อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมถ่ายชัดๆให้ดูแล้วกันสำหรับใครที่อยากจะซื้อเก็บไว้นะอ่ะโอเค เชิญเลยครับ อืมก็ถอดออกมานะ นะครับ ถอดฝากรองมันก่อน เทียบ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของรถคันนี้นะที่ผมจับมันนะ นะครับ ยังมีอีกหลายงานนะครับ เช่นสกรูตัวนี้ก็ยัง ยังเออรูรูน็อตตัวเมียนี่ก็ยังอะไรนะ ยังรูดอยู่ เดี๋ยวก็จะทำการเอ่อเปลี่ยนให้ดู แจ้งให้ทราบก่อนเครื่อง N ห้าสิบสอง เบนซิน สามพัน ซีซี นะครับ เครื่องตัวนี้ไม่มีก้านวัดน้ำมันเครื่อง นะ ในเมื่อไม่มีก้านวัดน้ำมันเครื่อง มันก็ต้องมีเซ็นเซอร์อยู่ใต้ท้องนะครับ ในเมื่อมันมีเซ็นเซอร์ใต้ท้องแล้ว เดี๋ยวเราจะถอดดูกันนะว่ามันเอ่อเป็นยังไงครับทำไมต้องถอดดูนะครับ โอเค อ้าวเชิญต่อเลยครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ ฝากรองถอดเสร็จแล้วนะ เปิด ฝาเติมน้ำมันเครื่องนะ เพื่อให้มันระบายอากาศได้เร็วขึ้นนะครับ ตอนที่กำลังถ่ายน็อตออกมา ถ่ายน็อตก้นแข้งนะ เออโอเคครับ นี่ก็กรองน้ำมันเครื่องนะ นะครับ อ่าตอนนี้ก็จะยกรถขึ้นมานะครับ จะยกรถขึ้นมานะ อันนี้ก็เป็น F สิบ ตัวแรกนะครับ body มันก็คือ เอ่อ ห้าสามศูนย์ ไอ นะ นะครับ เอ่อในเมืองไทยอาจจะไม่มีนะ นะครับ แต่คันนี้มันจะเป็น ใช่ไหม ปึ๊บ ห้าสามศูนย์ ไอ นะครับ เอ่อโอเค คันนี้ผมได้ถอดใต้ทงใต้ท้องออกหมดแล้ว เดี๋ยวจะมีอีกหลายงานนะ อ่าเดี๋ยวกลับไปด้านหน้านะครับ กลับไปด้านหน้า นะ อันนี้ก็ยกรถเรียบร้อยแล้วนะถ่ายน้ำมันเครื่องบนสะพาน สะพานตั้งศูนย์นะ อ่าโอเค ตอนนี้ก็ถังถ่ายเข็นเข้าไปใต้ท้องแล้ว ถังน้ำมันเกียร์ถังถ่ายน้ำมันเครื่องเก่านะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตไปอยู่ด้านหลังดีกว่า อ่าอะไรตอนนี้ก็เป็นภาพใต้ท้องเครื่องนะ อ่างานคันนี้อีกงานหนึ่งงานใหญ่ก็คือ ซีล ลูก torque มันรั่วนะ นะครับยางบวมเป็นอึ่งเลย เดี๋ยวอาจจะต้องเอาเกียร์ลง นะ อันนี้ถอดล้นๆโล่งๆหมดเลยจะได้มองเห็นนะครับ เอ่อ อันนี้อ่างเป็นอลูมิเนียมนะครับ อ่างอลูมิเนียมนะ เวลาขันแน่นก็ต้องเอ่อใช้ประแจปอนนะครับ เพื่อป้องกันเกลียวมันรูด หรือการขันเกิน over torque นะตอนนี้ก็กำลัง ถอดไอ้เจ้าน็อตถ่าย นะ เกลียวยังดีใช่ไหม
เปลี่ยนแบตเตอรี่มันมาออกมันออกมาฝืนๆ
ฝืนๆใช่ไหม จะได้กลับบ้านไหมเนี่ย <laughs> อ่าโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวมันมันถ้ามันไม่ดีมันก็คือไม่ดีอ่ะ หืม ออกมาเลยครับ ไม่ดีก็กลับไปเอาดอกตาฟแค่นั้น แล้วก็มาสวมเกลียวใหม่ หรือไม่ก็ขยายเกลียวเลย มีสองสามวิธีแหละนะอ่ะเดี๋ยวซูมก็ไปดูใกล้ๆนะครับ อืม เออเพราะว่าน้อง น้องแมวบอกว่าเกลียวมันขันมาออกมาผิดปกติ เป็นเรื่องธรรมดาของ ไอ้พวกอ่างอลูมิเนียมนะ แล้วก็จริงๆแล้วถามว่าในทางกลับกัน คุณใช้รถมาถ้าถามว่าหนึ่ง เปลี่ยนทุกหนึ่งหมื่นกิโลเมตรอ่ะตอนนี้ก็แสนสี่แล้ว นะอย่างน้อยก็สิบสี่ครั้งแล้วที่ถูกใช้งาน นะครับ สิบสี่ครั้งของการใช้งานนะน้ำมันเครื่องก็เป็นสีดำนะครับขออนุญาตใช้มือแตะให้ดู อ่าจริงๆก็ถามว่ามันยังก็ยังแดงๆอยู่แต่ส่วนใหญ่เครื่องเบนซินก็จะประมาณนี้นะครับพอมองมาก็จะดำๆอยู่ นะเดี๋ยวรอให้มันไหลออกมาให้หมดก่อน นะครับ อ่าเดี๋ยวตอนสุดท้ายกวดแน่นก็น่าจะรู้แล้วเดี๋ยวรอให้หมดแล้วเดี๋ยวผมจะถอดเซ็นเซอร์ตัวนี้นะ ถอดมาล้างทำความสะอาดนะครับ ระหว่างรอนะครับ ก็ระหว่างรอน้ำมันเครื่องมันไหลนะ เราก็มาเอากรองน้ำมันเครื่องมาเทียบดู นะความยาว ได้นะครับ ความยาวได้นะ อ่าตอนนี้ก็ จะเป็นอุ๊ย เทียบความสูงใหม่เนี่ย อ่าความสูงได้นะครับความสูง นะ อ่า diameter เส้นผ่าศูนย์กลาง ผมยกผิดอ่าโอเคเท่ากันรูใน รูในก็ใกล้เคียงกันนะความสูง diameter เท่ากัน นะก็เส้นผ่าศูนย์กลางมัน นะครับ โอเคก็ถือว่าได้ก็ระหว่างนี้ก็เปลี่ยน O-ring นะ O-ring นะครับ O-ring ก็จะมีสองตัว นะมีในชุดมาในชุดนะครับก็จะมี O-ring เส้นใหญ่ O-ring เส้นเล็กนะครับ ผมบังเอิญไปซื้อแล้วเขาให้เป็นเบอร์นี้มา เนี่ย เอช ยู แปดหนึ่งหกแต่นี้มันจะมีน็อตตัวนี้มาถ้าเป็นรุ่นอีกบางรุ่นเนี่ย มันจะเป็นน็อตถ่ายเป็นพลาสติกนะแต่ของผมเป็นอ่างอลูมิเนียมมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะเพราะนั้นเอ่อตัวนี้ก็เดี๋ยว เอ่อไม่ได้ใช้นะครับไอ้เจ้าน็อตถ่ายตัวนี้นะ เออโอเคนะครับหมายเลขมันนะ นะครับ โอเค เอาละ O-ring ใหม่สีแดงก็ใส่ไปแล้วนะ ใส่เส้นใหญ่ นะครับ เอ่ออันนี้ก็จะมีคำแนะนำว่า หลายคนถอดแล้วไม่สังเกต จะใส่ผิด นะ นะครับ มันจะมีร่องให้ใส่นะมันจะมีร่องให้ใส่นะครับ อยู่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวเอาแหลมๆมาชี้หน่อย เนี่ยปลายไขควงนี่แหละ นะอยากอยู่ตรงนี้นะครับที่ปลายไขควงนะ ที่ปลายไขควงนะมือใหม่ที่จะพลาดก็จะไปใส่อยู่ตรงนี้ตรงนี้ห้ามเด็ดขาดใส่แล้วมันจะรั่วให้ใส่ตรงนี้นะใส่ตรงปลายไขควงนี่นะครับ ใส่ปลายไขควงนี่นะเออแล้วตรงปลายเล็บนี่ก็ได้ปลายเล็บเนี่ย เนี่ยเออเนี่ยชี้ปลายไขควงให้ดีนะครับ อ่านั่นนะมันจะมีร่องให้ใส่นะ นะครับ มันจะมีร่องตรงนี้ให้ใส่นะอย่าใส่ผิดนะครับจากนั้นก็ใส่เข้าไปเออ โอเคอันนี้ก็ใส่ถูกต้องแล้วนะครับก็เอากรองน้ำมันเครื่องใส่เข้าไป ดันเข้าไปนะครับมันจะแน่นๆหน่อย ดันให้สุดเลย นะครับ โอเค เอาละตอนนี้ก็จะมาใส่ไอ้เจ้าสกรูก้นแข้งนะ หลังจากเปลี่ยนแหวนทองแดงใส่ไปแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นสิบสองมิล นะสิบสองมิลนะครับ ต้องเปลี่ยนประเก็น ประเก็นทองแดงนะที่นี่ใช้ประเก็นทองแดงนะครับ ทีนี้บางคนก็จะเป็นอลูมิเนียมก็ได้นะครับ แล้วแต่แล้วแต่ที่ว่าคุณจะหาอะไรได้นะครับแต่ประเก็นทองแดงเนี่ยเป็นประเก็นนำเข้า นะครับของในนี้ก็มี นะแต่ว่าที่ร้านนี้เขาใช้ประเก็นทองแดงแบบนำเข้านะครับ เป็นของเอ่อ เยอรมนีเหมือนกันนะครับ เอ่อมันจะมีผลิตภัณฑ์เยอรมนี เยอรมนีแบบเอ่อที่จำหน่ายในท้องตลาดอยู่ หลายๆมีแบรนด์เดียวแหละไม่ใช่หลายแบรนด์นะ ไปสรรหาเองแล้วกันผม ถ้าอยากรู้ก็ inbox มาแล้วกันนะครับ เอ่อตอนนี้ก็กวดแน่นเข้าไป เอ่อขันเข้าไปนะครับเกลียวมันจะเป็นฝืดๆหน่อย เดี๋ยวลองดูก็รู้นะครับจะรูดไม่รูด ผมตั้งค่าปอนด์ไว้ที่ ยี่สิบห้า นิวตันเมตรนะอลูมิเนียมก็ต้องเบาๆหน่อย นะครับ แจกปอนด์นะครับ ยี่สิบห้า นิวตันเมตร อ่า ก็กำลังเข้าไปนะครับ ตอนนี้มันเริ่มต้นอาจจะอ่าลั่นแล้วก็แสดงว่าถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วครับ อ่าละ สีน้ำมันเครื่องที่ใช้แล้วก็ดูจากที่มันไหลมาที่ลูกบล็อกเมื่อกี้ก็ได้นะ อ่า ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะถอดไอ้เจ้าเซ็นเซอร์ตัวนี้ออกมานะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้นะ เอ่อว่ามันตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ที่ใช้จับระดับน้ำมันเครื่อง นะ เดี๋ยวถอดดู ตอนนี้ก็เช็ดทำความสะอาด
ใช้ของเดิมแช่ใหม่
ฮะ ว่าไงนะ
ใช้ใช้ของเดิมแช่ใหม่
ใช้ใช้อันเดิม มันมีลุ้นนะครับเพราะผมไม่ได้สั่งอะไรเออมาแล้วออกแล้ว นะครับ มันเป็นทรงกระบอกนะ เดี๋ยวก็เอาสเปรย์สเปรย์ล้างทำความสะอาดล้าง นะครับเทเทน้ำมันเก่าทิ้งก่อนเลยก็ได้ เออ นะเดี๋ยวออกไปข้างนอกแล้วเดี๋ยวไปล้างข้างนอก เอาละตอนนี้ก็จะมาทำความสะอาดไอ้เจ้าตัวนี้นะหลังจากเช็ดทำความสะอาดแล้วนะ ก็จะเห็นว่ามันจะมีรูนี้รูน้ำมันเครื่องเข้านะ ตรงนี้รูน้ำมันเครื่องเข้านะครับเดี๋ยวจะเอาสเปรย์ทำความสะอาดฉีดเข้าไปในรูนี้นะให้ให้มันไหลออกมา อ่าโอเคฉีดเลยครับ อืม ครับมันก็จะไหลลงมาข้างล่างนะ อืม ครับ อืม อ่าละลองเปลี่ยน ดูจากรูที่มันไหลแล้วฉีดสวนเข้าไปหน่อย อ๋อนี่ตรงนี้อ่ะสวนไม่ได้ไหม สวนเข้าไปอีกด้านหนึ่ง หาหาหาดูได้มันมองดูหน่อยว่ามันเอาออกมาทางไหน แล้วก็สวนเข้าไปหน่อย อืม
ออกทางนี้
ออกใช่ไหม ได้ไหม
ได้เนี่ยฉีดทางนี้บอกนี่
เออ เออนั่นแหละสวนเข้าสวนออกสักสองเที่ยว เออเอาละครับ สวนอีกทีหนึ่งสวนอีกด้านหนึ่งจากรูนี้เออเททิ้งแล้วก็ สวนมาใหม่ครับ อ่าละอ่าโอเคสะอาดแล้วก็เดี๋ยวไปใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เออ เอาสลัดสลัดให้มันแห้งๆแล้วก็เช็ดเช็ดทำความสะอาดทีแล้วไปใส่ อืม เอาละจากเมื่อกี้นะ นะครับ ที่ว่าถอดยากๆเพราะว่ามันติดโอริงสีแดงๆเนี่ย นะ เอาละข้างในโอ้ข้างในมองเข้าไปข้างในก็ยัง ถามว่ามันจะขาวไหม นะในในในวิดีโออาจจะมองเห็นแล้วมันเอ่อว่ามันเข้มๆหน่อย นะแต่ผมอยู่ตรงนี้มองมองเข้าไปก็ถามว่ามันยังมองเห็นชิ้นส่วนที่เป็น ที่เป็นอะไรเอ่อเอ่อที่เป็นโลหะ นะครับมันก็ยังขาวๆอยู่นะไม่เลอะเทอะนะอ่ะโอเคใส่ได้เลยครับ ก็ เอาเข้าตำแหน่งเดิมนะ เอ่ออันนี้ก็เป็นสกรู เอ็ม หก นะครับสิบนิวตันเมตร นะเอ่อรุ่นนี้ผมดูคู่มือมา คู่มือก็ไม่ได้บอกอย่างชัดเจนว่ามันอะไรนะ เอ่อมันขันเป็นไม่ได้บอกมาเป็นหน่วยตัวเลขนะมันให้ไปแกะรหัสของมันอีกทีหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมจะปริ้นออกมาแล้วก็จะดูว่าไอ้ตรงนี้มันคือรหัสอะไร นะ แต่แต่อันนี้สกรูทั่วไป เอ็ม หก ก็สิบนิวตันเมตร นะ อ่าครับ อ่าเดี๋ยวขันแน่นด้วยมือก่อนแล้วก็เดี๋ยวเช็คด้วยประแจปอนอีกทีหนึ่ง อ่ะนี่ก็ประแจปอนได้แล้วนะตั้งเซตไว้สิบนิวตันนะครับ
เยอะไป ไม่ลั่นพี่
ลั่นไหม
ไม่ลั่นเยอะไป
เยอะไปเหรอ
เยอะไป
อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาประแจปอนตัวใหม่มา
เดี๋ยว เดี๋ยวงานยาว
ตัวนี้ค่ามันแข็ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อน ค่อยมาไล่เช็คอีกทีหนึ่งนะครับเพราะประแจปอนตอนนี้ไม่พร้อมเดี๋ยวไปเอาประแจปอนตัวใหม่ตัวใหม่ที่เป็นค่าน้อยๆมานะ งานข้างล่างเสร็จก็มา ทำงานข้างบนต่อก็คือใส่กรองน้ำมันเครื่องนะ อ่าแล้วก็เอามือหมุนเข้าไปก่อน ครับ นะที่ฝานะที่ฝา ที่ฝานะครับจะมีเขียนตัวเลขไว้ นะ เออ ยี่สิบห้า บวกห้านิวตันนะครับก็คือประมาณสามสิบ นะ เออประแจปอนก็ตั้งค่าไว้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดก็ได้เดี๋ยวขันให้มันแตะสัมผัสก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยตั้งนะครับ อ่าโอเค ได้แล้วสัมผัสแล้วตอนนี้เดี๋ยวประแจปอนมาแล้ว นะครับ สำหรับใครที่จะซื้อ ฝาครอบกรองนะ ขนาดมันก็จะเป็นเอ่อ แปดสิบหก แปดสิบหก กับ แปดสิบเจ็ดมิลลิเมตร สิบหก สิบหกเหลี่ยมนะ เอ่อไปหาซื้อได้นะครับ เพราะว่าไปบางร้านเขาไม่มีนะ แล้วพวกนี้ส่วนใหญ่ นะที่ผมจะแนะนำลูกค้าก็คือ เวลาคุณไปซื้ออะไหล่เนี่ยกรองน้ำมันเครื่องก็ซื้อทีละสองลูกอย่างเงี้ย นะครับ อ่าสามสิบนิวตันยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดก็ได้แล้วแต่
ต้องยี่ห้า
ยี่สิบห้าตั้งยี่สิบห้าไว้ครับอ่า ครับอ่าถึงแล้วนะครับ นั่นมากไปก็คราวต่อไปคนที่ถอดเขาก็จะชมเชย นะ ยี่สิบห้านิวตัน
สามสิบ
สามสิบอ่าเพิ่มไปหน่อยอ่ะ ครับเต็มที่ไม่เกินนั้น ครับอ่ะได้ละโอเค นะเครื่อง N ห้าสิบสอง นะครับ สังเกตดู นะพอเวลามันครอบฝาลงไปแล้วมันจะมองไม่รู้เรื่องหรอกมันบางรุ่นไอ้เจ้าฝารูเติมน้ำมันเครื่องเนี่ยก็อยู่ด้านหน้า นะอันนั้น ก็จะเป็นเครื่องอีกโมเดลหนึ่งนะไอ้เจ้าฝาพลาสติกครอบอันเนี้ย มันก็จะหน้าตาคล้ายๆกัน นะ อ่าละเดี๋ยวก็เตรียมตัวเติมน้ำมันเครื่องเดี๋ยวให้น้องก็ไปเตรียมน้ำมันเครื่องมาก่อน นะก็ผมเตรียมไว้ประมาณแปดลิตรเดี๋ยวจะเติมไปก่อนเจ็ดลิตรนะครับอะไร อ่ะตอนนี้ก็เติมน้ำมันเครื่องนะ นะครับอ่ะเดี๋ยวจับกรวยให้ก็น้องเขาหน่อย จับจับกรวยไว้ มันจะได้ไม่ หกออกไปข้างนอก นะก็เติมน้ำมันเครื่องลงไปนะครับประมาณหกลิตรครึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวสตาร์ทแล้วก็ไป ดูค่าในรถนะครับว่าปริมาณที่ ระบบมันแจ้งไว้เนี่ยเท่าไหร่นะ เอาละตอนหลังจากที่เราเติมน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูในรถนะครับ ก็จริงๆมาเปิดก็เปิดสวิตช์กุญแจนี่แหละ นะครับโดยการกด ปุ่มไปหนึ่งที กดปุ่มนะครับให้เจ้าไฟหน้าปัดมันติดทุกดวงนะ จากนั้นมันจะขึ้นโปรไฟล์ นะบอกให้รู้ว่า ใครใช้ให้ใครใช้คันนี้ก็กดเลือกเอานะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บก็ไปที่เมนู นะครับไปที่ Switch Command นะ Switch Command นะครับ ปุ่ม เมนูนะครับ เมนูอยู่ตรงกลางปุ๊บกดปุ๊บมันก็จะขึ้นอันนี้ นะเมื่อกี้มันค้างไว้ที่ Radio ตอนนี้ก็มาเข้า Vehicle Information นะครับ ก็จะกด Enter ตรงกลางตรงกลางของปุ่ม Command นะครับตอนนี้มันก็จะบอกว่า ให้เราเลือกนะครับ แล้วเราก็เลือก vehicle status ก็คือสถานะของรถยนต์ แล้วก็ enter เข้าไป นะครับ มันก็จะมีเอ่อละ วัดลมยางนะครับ ตั้งค่าลมยาง แล้วก็น้ำมันเครื่องนะครับ ตอนนี้มันบอกว่า no oil suffix to start engine measuring engine running นะครับ เราก็ทำการเหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทตามข้อมูลที่ระบบบอกมานะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บก็ตอนนี้ก็กำลังตรวจวัด ปริมาณน้ำมันนะ นะครับ มันก็จะขึ้นกราฟิกมา mini maximum กับ minimum นะครับ เดี๋ยวรอให้ระบบมันวัดก่อน นะครับ ก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ผมเติมไปหกลิตรครึ่ง นะ รอสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้ที่หน้าปัดก็ไม่มีไฟเตือนนะครับ ไฟเตือนที่เป็นรูปกาน้ำมันเครื่องก็ ไม่ไม่ไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่า ผมเติมน้ำมันเครื่องไปแล้วหกลิตรครึ่ง นะ ตอนนี้ก็เพียงแต่รอให้ระบบ ทำการตรวจวัดนะครับ อืม นะครับ เดี๋ยวมันก็ยังมีในเมนูอีกหลายเมนูที่ จะต้องทำอีกนะ เช่นเอ่อ เมนู service นะครับ service require ก็จะต้อง ก็ตอนนี้มันแจ้งเตือนว่าเอ่อน้ำมันเบรกถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอ่อทำการเปลี่ยนน้ำมันเบรกนะครับ ในลำดับต่อไปโดยใช้สแกนเนอร์ไล่เอานะครับ โอเค อันนี้กลับไปก่อน อ่ะโอเคเมเริ่มต้นใหม่นะครับ ก็ vehicle information นะครับ enter นะครับ vehicle status นะครับ enter ไปนะครับ แล้วก็มาเลือกเอานะครับ เอ่อตอนนี้มันยังตรวจวัดไม่ได้เลยไม่ยังไม่เสร็จนะครับ ก็เข้าใจว่าใช้เวลาหลายนาทีอยู่ นะครับ ในรถร้อนเดี๋ยวผมเปิดแอร์ไปก่อน นะครับ อืม กำลังตรวจวัดระดับน้ำมันเครื่องอยู่ นะ เอาละหลังจากที่ติดเครื่องไว้มากกว่า สาม นาทีนะ นะครับ เอ่อ แล้วก็เครื่องยนต์ได้อุณหภูมิแล้วนะครับ มันก็จะแจ้งบอกว่า เอ่อไอ้เจ้าปริมาณน้ำมันเครื่องเนี่ยปกติแล้วนะครับ ปกตินะครับ Engine Oil Level โอเคนะครับ ไม่ต้องทำการเติมเพิ่มนะ ก็เท่ากับว่าตอนนี้เปลี่ยนกรองก็ใช้อยู่ประมาณ หก ลิตรครึ่งนะ สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ขอจบ การเอ่อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไว้ณตอนนี้ก่อนนะครับ ส่วนงานอื่นๆ ติดตามชมได้ในคลิปต่อๆไป ขอบคุณมากครับ